เพื่อพระพุทธศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม วันนี้วัน เสาร์ที่เจ็ด เออเสาร์ที่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคอาสาฬหบูชาครั้งที่หก วันเสาร์ แรมหกค่ำเดือนหก ปีมะเส็ง วันนี้เราน่าจะพูด ได้แค่ช็อตเดียว ยี่สิบห้า นาที โดยประมาณน่าจะไม่เกินนั้น เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องที่บันทึกได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงมันพังไปแล้ว ตกโป้งเดียว เครื่อง น่าจะไม่ทำงานแล้ว จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ก็ เป็นเรื่องปกติธรรมดาใช้มาน่าจะ เกิน เกือบ ประมาณ หกเจ็ด ปี แต่ว่ามันไม่ได้พังไปเพราะว่าระบบมันพังเพราะอุบัติเหตุ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะใน ในเรื่องของ ชีวิตเรา ที่ พระเกจิทั้งหลาย พระคุณเจ้า คือที่ที่บอกว่าพระคุณเจ้าเนี่ยหมายถึงว่าตั้งแต่เราเป็นเด็กมาเราก็เจอ พระ ก็จะบอกว่า ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดี แต่ส่วนใหญ่เวลาที่เรา ประสบกับเรื่องที่มันไม่ดีเราก็จะบอกว่าอนิจจังอนิจจัง อนิจจังไม่เที่ยงแต่เวลาที่เรื่องดีๆ เกิดขึ้นมาเราก็จะไม่พูดว่าอนิจจัง เราจะบอกว่ามันเป็นโชคดีเคราะห์ดี แต่ถ้าเรื่องไม่ดีก็จะเป็นเคราะห์ร้ายไปเรื่องดีก็จะบอกว่าเอาเคราะห์ดีแต่ก็ไม่ใช่พูดว่า มันเป็นอนิจจัง หรือมันไม่เที่ยง เมื่อวานนี้เราก็มานั่ง ดูคน ไปมาทั้งหลายแหล่ แล้วก็ดูข่าว ความเป็นไป ของ บุคคล ก็เป็นเรื่องที่ มัน บางคนก็บอกว่ามันมันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรบางคนก็บอกสลับซับซ้อน แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่อง ใส่ร้ายใส่ความอะไรเงี้ยพระคุณเจ้า ผู้ที่ตกเป็นข่าว เราก็ ฟังดูแล้วก็ ในส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกเฉยๆ รู้สึกเฉยๆกับเรื่องที่มันเป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะถ้าเรามีถ้าหากว่าพวกเราทั้งหลายชาวพุทธมีความเข้าใจ ว่าพุทธศาสนาที่แท้จริงนั้นคืออะไร เราก็จะไม่เดือดร้อนเวลาที่มี พระคุณเจ้าไปทำผิด ผิดพระวินัยร้ายแรงอย่างไรๆก็แล้วแต่ เพราะเหตุว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา เราไม่สามารถจะไป ไป ไปกำหนดอะไรมันได้เลยสักอย่างเดียวถ้าเป็นอนัตตา <coughs> กำหนดอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียว แม้เราจะกำหนด ในการทำภารกิจใดๆก็แล้วแต่กำหนดว่าเวลานั้นจะไปทำอะไรเวลานี้จะไปทำอะไรเดี๋ยวเราจะต้องไปหุงข้าวเดี๋ยวจะไปต้มแกง เสร็จแล้วจะไปใส่บาตรอะไรอย่างนี้ นั่นคือการกำหนดว่าเราจะทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วเราก็จะได้ทำจริงตามนั้นหรือเปล่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง บางทีก็ได้ทำบางทีก็ไม่ได้ทำ อันนั้นมันไม่ใช่การกำหนดอย่างลักษณะที่ตายตัวแต่ก็กำหนดว่าเราจะทำเราจะทำ มันก็เป็นตามเหตุตามปัจจัยที่จะเกิดขึ้น ความเป็นไปของมวลมนุษย์ทั้งหลายก็เหมือนกันนั้นมันอยู่ที่ปัจจุบันปัจจุบันขณะในแต่ละขณะนั้น เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับอะไรมันได้ที่เราเป็นอนัตตาอนัตตา แต่ว่ามันนิดเดียวมันมันเหมือนว่ามันอยู่ หน้ามือกับหลังมือมันก็คือมือ แต่ด้านหนึ่งเป็นหน้ามือด้านหนึ่งเป็นหลังมือ เพราะความเป็นไปของชีวิตที่จะเกิดความเข้าใจอนิจจัง ทุกขังอนัตตาหรือจะไม่เข้าใจ มันก็อยู่ที่ปัญญาของบุคคลเหล่านั้น การอบรมเจริญปัญญาของของเราทั้งหลาย จะทำหรือไม่ทำ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อม ใดๆ เพราะบางทีเราอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมคน มีความขยันขันแข็งขยันขยันทำงาน ไม่พักถึงเวลาพักถึงจะพักเวลาที่ไม่พักก็ทำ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  ไม่มีการอู้ แต่ในในกลุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนขยันทั้งหมดจะมีบางคนที่อู้ ไม่ได้ทำตาม ตามอะไรตามที่ ที่จะต้องขยัน <coughs> ก็อู้อู้บัง เรานี่จะเป็นอย่างนั้นเราชอบอู้ เราชอบอู้ เพราะถือว่าเรา สามารถที่จะทำได้อย่างเร็วเราก็เลยอู้ซะก่อน <coughs> วันนี้ก็เป็นการพูดถึงเรื่องของ <coughs> สัปดาห์ที่หกของการเสวยวิมุตติสุข ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังการตรัสรู้ ในช่วงของการเสวยวิมุตติสุขทั้งหมดสี่สิบเก้าวันเจ็ดสัปดาห์ <coughs> วันนี้ก็มาถึงสัปดาห์ที่หก ข้างสระมุจลิน มุจลิน เราไม่เมื่อตอนที่เราเรียนพุทธประวัติที่เราต้นจิกหรืออะไรเนี่ยจนต้นมุจลิน <coughs> แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปค้น หนังสือพุทธประวัติ เราใช้จำออกมา <laughs> แล้วก็มาพูด ความจำมันอาจจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้ แต่ที่นี้ว่าใน สัปดาห์ที่หก ช่วงนั้นก็ฝนตก มีพายุมีลมพัดกระโชก <coughs> เมื่อฝนตก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่ตรงนั้นทิศตะวัน ออกเฉียงใต้ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ <coughs> ข้างๆสระมีต้นมุจลิน พญานาค เขาก็เรียกว่าพญามุตพญานาคมุจลินด้วย ขึ้นมาคะขึ้นมาขนด ขดเป็นขด เจ็ด เจ็ดขนด เพื่ออะไรเพื่อที่จะ บังฝน บังลม ให้กับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่พังพานกันฝน กันลม แล้วก็จะสัตว์ทั้งหลายก็จะได้มากำกรายแผ้วผ่าน <coughs> ตลอดระยะเวลาเจ็ดวัน <coughs> ฝนก็พลำพลำพลำอยู่อย่างนั้น พระองค์ก็พิจารณาธรรมไปด้วย ตลอดระยะเวลาเจ็ดวัน พอฝนหาย พญานาคก็คลายขนด แปลงกายเป็นชายหนุ่ม เข้ามา ถวายพิวาทหรือไหว้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็จากไป นั่นคือเป็นครั้งหนึ่งที่มีกล่าวไว้ในพุทธประวัติเกี่ยวเรื่องของพญานาค พญานาคก็เลยยึดพื้นที่เอาไว้ ยึดพื้นที่ใน ในพุทธประวัติ ในการต่อมาเนี่ยพญานาคก็มาอีก พอเห็น คือครั้งหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวกับพญานาคก็ตอนที่ พญานาคที่นอนอยู่ใต้บาดาล ตอนนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้ ฉันอาหารที่นางสุชาดานำมาถวาย แล้วก็ลอยลอยภาชนะถาดทองคำ ภาชนะทองคำลอยลอยน้ำ ตั้งอธิษฐานว่าถ้าหากว่า จะบรรลุ อมฤตธรรม สัมมาสัมโพธิญาณก็ขอให้ถาดนี้ลอยทวนน้ำไป แล้วก็เป็นไปตามที่ ได้ตั้งใจ อธิษฐาน ถาดลอยทวนน้ำไปแล้วไปจมลงที่บาดาล ไปซ้อนกริบกับถาด สามใบ <laughs> ที่แล้ว พญานาคที่นอนอยู่ตรงนั้น ก็ตก ตกกระจายตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าโอ้ มาอีกหนึ่งอีกหนึ่งแล้วหรือนี่อะไร จะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้อีกแล้วหรือนี่ นั่นคือ พญานาคครั้งที่หนึ่งแล้วพญานาคครั้งที่สองก็คือมุจลิน แล้วต่อมาก็มีพญานาคอีกพญานาคหนึ่ง ที่มา แปลงกายเป็นชายหนุ่มมาบวช ในสำนัก ไม่รู้ว่าคือในรายละเอียดเนี่ยไม่ได้บอกไว้ว่าบวชในสำนักของท่านผู้ใด คงไม่ใช่บวชในสำนักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน พญานาคก็บวชบวชเสร็จ ก็ไปนอนหลับพอนอนหลับปุ๊บก็กลาย กลายร่างเป็นพญานาค ภิกษุทั้งหลายก็ตกใจ นึกว่าพระที่อยู่กุฏินี้โดนพญานาคกินไปแล้ว โวยวายขึ้นมา พระคุณเจ้าทั้งหลายก็วิ่งมาดูปรากฏว่ามาเจอพระคุณเจ้าเป็นภิกษุพญานาคที่ที่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วก็เป็นภิกษุ จากนั้นก็เรื่องราวไปถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสว่าสัตว์เดรัจฉาน ไม่อาจที่จะบรรลุอมฤตธรรมได้ จงไปเสียเถอะ พญานาคก็เลยร้องห่มร้องไห้ ฝากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ว่า ใน การบวชกุลบุตรหรือคนที่จะบวช ในการต่อมาข้างหน้า ขอให้เรียกว่านาค <laughs> ซึ่งก็ เรื่องเหตุผลมันไม่ไม่เป็นไปตามเหตุตามผลนั่นเอง เราแค่ว่าเอามาใช้ว่าเป็นนาคงั้นคนที่จะบวชก็เลยเป็นนาค นาคนาคลาดนาคหลวงอะไรเงี้ยนะก็เป็นนาคแต่ไม่ใช่เป็นพญานาคเป็นนาคที่จะบวช แล้วตอนหลังมาเนี่ยพญานาคก็เลยเข้ามามีบทบาท แต่ไม่ใช่บทบาทเพื่อเพื่อการเผยแพร่พุทธศาสนาเนี่ย เพราะไม่พญานาคไม่สามารถจะเข้าใจพระธรรมได้ อยู่แล้ว แล้วก็มาพยายามที่อวดฤทธิ์อวดเดช ใครที่ต้องการอยากจะมีฤทธิ์มีเดชก็ <coughs> พยายามที่จะนำพญานาคเข้ามา เป็นฤทธิ์เดชของพญานาค พญานาคไม่สามารถจะช่วยการเผยแพร่พุทธศาสนาได้เลยแม้แต่ นิดเดียว เพราะจะเผยแพร่อะไร อริยสัจธรรมทุกขังอริยสัจจังทุกขสมุทัยโยทุกขนิโรโธทุกข นิโรธคามินีปฏิปทา หรืออัตถังคิกมรรคสมาธิฏฐิสมาสังกัปปะสมาวาจาสมากัมมันตะสมา อาชีวะสมาวายมะสมาสติสมาสมาธิ พญานาคจะมาอธิบายได้หรือเปล่าก็ไม่ได้ ดังนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายไม่สามารถจะบรรลุธรรมอะไรได้ แม้แต่พญานาคจะมีอายุยืนยาวเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นปีก็แล้วแต่ นี่จะเป็น หลายๆพุทธันดรอย่างพญานาคที่นอนอยู่ใต้บาดาล เป็นอดีตพระ ที่ทำผิดวินัย แล้วก็ไม่ได้แสดงอาบัติ ไม่ได้แสดงอาบัติ มรณภาพ คาอาบัติไปก็ไป ไปตกนรกแล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานคือพญานาค ที่พญานาคเขาบอกว่าก็คือในในทีหนึ่งในที่หนึ่ง ก็บอกว่าพญานาคเป็น เป็นสัตว์เดรัจฉาน อีกที่หนึ่งก็บอกว่าเป็นสัตว์กึ่งเทพ เหมือน ช้างเอราวัณเหมือนพญาครุฑอะไรพวกนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพญานาคเป็นกึ่งเทพให้ใครกันแน่ เพราะอย่างช้างเอราวัณเนี่ยก็เป็นของพระอินทร์ <laughs> เป็นเทวดา แต่ว่าเวลาที่พระอินทร์จะไปไหน ก็ขี่ช้างไป ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ก็เป็นเรื่องวรรณกรรม เพราะว่าเทวดาทั้งหลายนี่จะไปไหนไม่ต้องใช้ พาหนะ แต่ก็เป็นเรื่องคือถ้าเป็นวรรณกรรมปั๊บเข้ามาเนี่ยจะต้องมีช้างมีม้ามีอะไรที่มาเป็นตัว ตัวช่วยให้ไป ซึ่งถ้าเราเข้าใจพุทธศาสนาตัวจริง เราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้เทวดามีพาหนะใดๆแม้แต่บ้านช่องห้องหับ วิมานทั้งหลายของเทวดานี้ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะมีเหมือนบ้านมนุษย์ พระวิมานของเทวดาจะอยู่บนพื้นดินจะอยู่บนยอดไม้ จะอยู่ในอากาศจะอยู่ที่ใดก็ตามก็เป็น เป็นทิพยสมบัติเป็นสมบัติที่เกิดมาพร้อมกับร่างกาย ของเทวดาเหล่านั้น เราก็จะอันตรธานไปพร้อมกับร่างกาย บางคนก็บอกว่าใน ที่ ในที่หนึ่งที่นั้นในสวรรค์ จะมีวิมานของเทวดาไปที่สร้างบุญสร้างอะไรไว้แล้วก็วิมานจะไปอยู่มีอยู่ที่นั่น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็ไม่ไม่ใช่ว่าไปทำอยู่เพราะว่า เราก็ไม่เราก็ไม่เคยเห็นเราก็ไม่ปฏิเสธว่ามีหรือไม่มีเพราะเราก็ไม่เคยเห็น แต่การอนุมานว่า ถ้าเราอนุมานเข้าใจว่า วิมานหรือที่อยู่ของเทวดานั้นในสวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้น วิมานก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็น สิ่งที่ผุดขึ้นมาพร้อมกับเทวดา แต่ก็มี พระคุณเจ้า มโนมยธิ หลายๆรูป บอกให้คนนั่งสมาธิคนนี้นั่งสมาธิได้มโนมยิทธิ มีฤทธิ์มีเดชในการที่จะมอง ไปเที่ยวในสวรรค์ไปเห็นวิมานว่างเปล่า คือแม้แต่ในใน ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาใน ในตำในตำนานในตำราก็จะมี อย่างพระโมคคัลลานะ เหาะไปเที่ยวในสวรรค์ เห็นวิมานว่างเปล่าก็ถามเทวดาว่าวิมานนี้เป็นของใคร ก็บอกเป็นของผู้นั้นของผู้นี้ สร้างไว้รอ ซึ่งความจริงแล้ว วิมาน ของเทวดาทั้งหลายแหล่ไม่จำเป็นต้องสร้างไว้ก่อนอยู่แล้ว มันไม่เหมือนบ้านของมนุษย์ บ้านของมนุษย์ต้องสร้างก่อนแล้วเข้าไปอยู่ แต่วิมานของเทวดาเนี่ยมีพร้อมกัน พร้อมกับการเกิดของเทวดาเหล่านั้นแล้วก็ไม่ไม่ไม่ ไม่กินที่ด้วย ถ้าใหญ่โตสูงเป็นหลายๆโยชน์ก็ไม่ได้กินที่กับเทวดาคนอื่น ไม่ได้ไปกีดกันไม่ได้ไปจับจองพื้นที่บนดุสิตบุรีอะไรอย่างนั้น จะมีการทำบุญเท่านี้จะได้พื้นที่จับจองในดุสิตบุรีอย่างนั้นอย่าง ซึ่งมันเป็นเรื่อง คิดไปเองมากกว่า เพราะว่าเขาต้องการกระตังจากคนนี้ เพื่อมาทำสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ก็บอกว่าทำแล้วจะได้ไปซื้อที่ดุสิตบุรีจับจองเอาไว้ และโฉนดอยู่ที่ไหนก็ทำโฉนดขึ้นมา ถ้าไปยื่นที่สวรรค์ก็เทวดาที่ดูแลอยู่คงไม่ไม่ให้ เพราะว่าเป็นโฉนดปลอม โฉนดตัวจริงก็คือบุญที่ตัวเองได้ทำเอาไว้ เดี๋ยวเราก็มโนตามเข้าไปนะ นั่นที่บอกว่า พญานาคเป็น เป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะว่าไม่สามารถบรรลุธรรมได้ <coughs> ถ้าเป็นกึ่งเทพเพราะอันนี้ก็ไม่ได้เลย ไม่ได้นี่หมายถึงว่า ถ้าเป็นกึ่งเทพก็แสดงว่ามีเชื้อของการเป็นเป็นในส่วนของเทวดาอยู่ เพราะเทวดาสามารถที่บรรลุธรรมได้ มีปัญญาที่เข้าใจ จะเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาได้ ในชั้นภูมิของเทวดา เพราะในการแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละครั้งแต่ครั้งที่มีเทวดามาฟัง อยู่ในที่นั้นนั้น เทวดาเป็นแสนโกฏที่จะบรรลุธรรม เพราะเทวดาเหล่านั้นอยู่มานาน หลายพุทธันดร บางทีเทวดาได้ฟังธรรมจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้แล้ว ยังไม่ยังไม่จุติ จากภพแห่งเทวดา อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงพุทธอีกพุทธันดรหนึ่ง <laughs> เทวดาก็ได้ฟังธรรม จากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง พิจารณาตาม คือเทวดาไม่ต้องมา นั่ง <coughs> อบอะไรนั่งเจริญภาวนาแบบแบบมนุษย์ คือฟังธรรม ส่งใจไปตามโยนิโสมนสิการก็เข้าใจสภาวะธรรม แต่เราก็ไม่รู้ว่า เทวดา เข้าใจธรรมะ เข้าใจสภาพธรรม ด้วยอะไรอย่างไร เพราะอย่างน้อยเทวดาก็มีรูป รูปที่เป็นเทวดานั้น อาจจะไม่มีลมหายใจเลยไม่จำเป็นต้องมานั่งพุทโธนั่ง นั่งหนอหนอ เพราะเทวดาไม่ต้องหายใจ มีมนุษย์แล้วก็สัตว์หายใจ <laughs> เพราะการหายใจก็คือการดำรงชีวิตอยู่ ออกซิเจนเข้าไป เพื่อให้ความสมดุลของร่างกาย แต่เทวดาไม่ไม่ต้องหายใจ เพราะว่าเทวดาไม่มีปอด ถ้าจะมีรูปร่างก็มีรูปร่างอย่างนั้นอย่างเทวดานั่น แต่เทวดาไม่ต้องสูดอากาศออกซิเจนเทวดาอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ในที่ที่ไม่มีอากาศก็ได้อยู่ในโลกอังคารดาวพุธดาวศุกร์อะไรอยู่ได้หมด ไม่จำเป็นต้องอากาศหายใจ เทวดาหกชั้นแล้วก็มีพรหมอีก ยี่สิบกว่าชั้นรวมๆแล้ว พรหมนี่มีเยอะกว่าเทวเยอะกว่า เยอะกว่าเทวโลกเทวโลก เพราะพรหมโลกในจำนวนชั้นนี่เยอะกว่า ทั้งพรหมทั้งอรูปพรหม แต่มันก็จะตัดช็อตประมาณยี่สิบห้า นาที เราอาจจะจบ ก่อนยี่สิบห้านาทีหนึ่งช็อต เพื่อที่จะ หยุดเดี๋ยวนี้เราเอาสักยี่สิบห้านาทีน่าจะพอแล้ว เพราะเรายังไม่ได้ตั้งเวลาให้มันได้นานกว่ายี่สิบห้านาทียังลืมดูไป พูดถึงเรื่องของ สรุปในในเรื่องของความเป็นไปของคนที่ไปบูชาพญานงพญานาคไม่ไม่ ไม่เป็นประโยชน์ต่อการอบรมเจริญปัญญา เราเห็นนะบางที่มีพญานาคตั้งอยู่บางที่มีสร้างพญานาคอย่างนู้นอย่างนี้ เพื่ออะไรเพื่อที่จะ ให้คนไปกราบไหว้พญานาคไม่กราบไหว้พระพุทธรูป ไม่กราบไหว้บูชาพระรัตนตรัยแต่ไปกราบไหว้พญานาค แล้วก็ผูกตำนานขึ้นมาพญานาคจะช่วยทำอย่างนั้นเงินไหลนองทองไหลมา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องกิเลสตัณหาอุปาทานเรื่องของความ พอกพูน ผูกพันพอกพูนติดข้องทรัพย์สมบัติทั้งหลาย แล้วก็ยี่สิบห้านาทีบุญที่เกิดขึ้นก่อนที่นี่กับบรุษบรรพชนผู้ดูแลรักษาประเทศชาติและพระพุทธศาสนาอนุโมทนา ขอได้บุญสนิกับบุพการีธนาพระมปู่ย่าตายายหลวงป้านาอาร่วมกันอนุโมทนา ขอได้บุญสนิกับเทวดาทั้งหลายแต่ภูมิเทวารุกขเทวาอากาศเทวาเทวดาทุกชั้นร่วมกันอนุโมทนา เทวดาผู้มีสมาธิที่เข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยกันจรรโลง รักษาพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติหรือเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร ขอได้บุญสนิกับสัตว์นรกทั้งหลายเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานร่วมกันอนุโมทนาเพื่อจะได้พ้นจากทุกขติภูมิในเร็ววัน บุคคลผู้มีปัญญามีความสามารถเข้าใจพระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยกันเผยแพร่พระธรรมที่ถูกต้องแท้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติหรือเวไนยสัตว์จนกว่าจะสิ้นพุทธันดร